มดลูกแห้งมดลูกหย่อน มดลูกหย่อนนี่คือส่วนมากนะคะมันเขาเรียกว่าบางคนที่ผ่าคลอดอะค่ะหรือว่าเบ่งเนี่ยลมเบ่งมันจะออกเยอะแล้วก็ทำให้มดลูกมันต่ำมันหย่อนแล้วก็จะมีภาวะการตกขาวนะคะบางคนก็มดลูกตะแคงเนาะอันเนี้ยแต่ถ้ามดลูกแห้งนะคะมดลูกแห้งก็คือความร้อนในมดลูกสูงนะคะมันเผาให้มดลูกมันคล้ายๆว่าช่องคลอดแห้งอะไรแล้วแต่เมนจะไม่ค่อยไหล สิ่งที่กระตุ้นทำให้มดลูกแห้งเนี่ยส่วนมากนะคะคือลักษณะของฮอร์โมนที่เป็นวัยทองบางคนวัยทองมันจะร้อนวูบวาบอยู่แล้วนะคะตามอายุอันนี้กรณีที่1หรือมดลูกแห้งจากการกินอะไรเข้าไป ถ้าเรากินเผ็ดจัดนะคะเขาเรียกว่าอาหารฤทธิ์ร้อนมันจะทำให้มดลูกแห้งหวานจัดเค็มจัดอาหารรสจัดทุกชนิดจะทำให้มดลูกแห้งหรือพวกที่กินพวกของหมักดองกะปิน้ำปลาปลาร้าต่างๆอะค่ะทำให้มดลูกมีปัญหามดลูกจะอักเสบหรือตกขาวเนาะถ้ามดลูกแห้งถ้ารู้สึกว่าตัวเองร้อนวูบวาบนะคะให้แก้เลยให้เอา ยาฤทธิ์เย็นเข้าช่วยหรืออาหารฤทธิ์เย็นเข้าช่วยนิดนึงให้มดลูกมันเกิดความชุ่มชื้นให้กินใบเตยใบบัวบกย่านางหรือว่าถั่วเขียวบ่อยๆนะคะมันจะช่วยเรื่องฮอร์โมนด้วยนะคะฮอร์โมนปรับให้สมดุลร่างกายแบบมันเย็นขึ้นถั่วเขียวถั่วเหลืองก็ได้กินสลับกันนะคะพยายามลดอาหารพวกฤทธิ์ร้อนด้วยเนาะ